ายคนหนึ่ง ที่คิดถึง แบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกพี่มันเพลิน แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยว ใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว กัลยา
ว่ายังไงเพคะเจ้าพี่
เจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงตัวพี่ได้รู้ตัวหรือเปล่า
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
นี่ เมียเอาไปให้รางวัลแล้วนึกไม่ยังออก
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นไปตัดศพพ่ออีเตี้ยนี่เฮ้ย มาไอ้ศพไม่ใช่มันเกิดไอ้ตะแดกตะเชาก็แล้ว
ฝนตก
วันนี้กูยกให้มึงไหนกูยกให้มึง
ปล่อยๆ
เฮ้ยมึงเอา กูให้มึง
วัดกกกากมหาชัย
เออ เดี๋ยว กูกำลังเกี่ยงว่าใครจะเป็นคนเอามึง
24 กันยายน 2567
กูบอกแล้วฝนตกฝนตก อึ่งอ่างออกลุงเห็นไหมเนี่ย บ้าคนมันสร้างแป้นเดียวก็อึ่งอ่าง
เหรอ
มึงเอาเลยให้มึง อ้าว
เฉลยศักดิ์เฉลยศึก
ก็ได้ไม่ต้องให้เกียรติพี่ขนาดนั้น
ไอ้ห่า
ศรีเมืองนะ
หุ่นนาเดียแล้วเหมือนหมูเด้งเลย
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้ เท่าไหร่ฮะ
มันยังเดินได้เว้ย
ยังมีแรงเล่นลิเก
ทำไมอะ
87แล้ว อะไรเกิดมากี่ปีแล้วตั้งแต่เกิดเป็นออกจากไข่แม่เนี่ย
บ้า คนไม่ใช่คางคกบอกใครเนี่ย
ก็กะวางไข่นี่เลยมั้งมึง
บอกว่ากูเป็นคนเฮ้ยกูเป็นอะไรเนี่ย
คนหรือยังมึงอะ
คน
จะไม่เป็นปืนขอบหม้ออย่างนั้นน่ะสภาพเหมือนไม่ได้คนเลย
ฝนตกปล่อยๆนะ
ใครอะเรียกใคร
เขาคุยเฉยๆมึงระแวงรางวัล
จะเกี้ยวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะมาเอาก็แม่เขาเนี่ย
รางวัลเอารางวัลน้องบูมน้องบูม
น้องบูม
ลมบังเต็มๆทุกคน
คุยอะไรกันอะไม่ไลน์คุยกันวะ
ไม่ไม่เจอนานก็คิดถึงเป็นธรรมดา
นี่ลมมันบังนะ
แล้วมาอยู่บ้านเดียวกันจบๆไปมันห่วงคิด
ขอบคุณมากครับ พูดอะไรนะ
ทำไมไม่อยู่
เขาบอกว่าทำไมไม่อยู่บ้านเดียวกัน
จะได้ไม่ต้องมาห่วงคิดถึงกัน
เชียร์กูจังนะ เดี๋ยวพอกูเอาจริงอีกก็
เชียร์จังจะให้เอาว่าเอาจริงๆก็ได้เดี๋ยวร้องไห้ร้องห่มอีก
ขอบคุณครับ เฮ้ยยาวแม่เขาเสียบไม่ได้เขาเสียบไม่ได้เลย
ครับ ไม่เดี๋ยวผมเสียบแม่เองมา เสียบให้แม่ครับ
ขอบคุณครับ
ตึ้งตึงตัง อิสลามเยอะนะคนนี้เนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาโพกผ้ากันยังไง
ฝนเขาตกไอ้เวร
เออใส่เสื้อคลุมผม
ครับสุ่มสี่สุ่มห้า
เขาใส่หมวกกันน็อก
ไม่เกี่ยวหมวกกันฝนเอางี้เดี๋ยวร้องเพลงเรื่องนี้ถ่ายทอดสดด้วย
ครับผม
พี่ไม้ก็ถ่ายทอดสด
อืม
เดี๋ยวร้องเพลงเอาใจ FC ที่ต่างประชาติหน่อย
ต่างประเทศ มี FC ขนาดนั้นเลยเหรอ
FC ที่ อยู่ประเทศจีนที่สัวเถาไง
จริงเหรอ
พี่หลิงเกียวหวดไงที่ให้รางวัลอะไรเราวันนั้น18 บาทอะ
บอกเขา18